โรงไฟฟ้าเอกชนมีกี่ประเภท วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีโรงไฟฟ้าที่เอกชนเป็นเจ้าของเนี่ยมานานแล้วนะครับเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็มีหลายประเภทนะครับแบ่งตามขนาดของโรงไฟฟ้านะเราจะมาเริ่มจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ก่อนเลยขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้า ไอ พี พี นะครับโรงไฟฟ้า ไอ พี พี เนี่ยย่อมาจากว่า Independent Power Producer หรือผู้ผลิตไฟฟ้าอิสระนะครับโรงไฟฟ้าขนาดนี้เนี่ยครับเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะมีขนาดกำลังผลิตไฟฟ้าเนี่ยหลายๆร้อยเมกะวัตต์เลยใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดร้อยเมกะวัตต์เลยนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้า ไอ พี พี เนี่ยนะครับ ก็จะขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ นะ แล้วก็โรงไฟฟ้าประเภทที่สองเนี่ยนะครับเรียกว่าโรงไฟฟ้า เอส พี พี Small Power Producer นะครับ ผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ย เอส พี พี เนี่ยนะครับมีสองประเภทของโรงไฟฟ้านะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือ เอส พี พี Cogeneration ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่ ผลิตได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ผลิตได้ทั้งพลังงานความร้อนหรือว่าไอพลังงานไอน้ำนะครับซึ่งโรงไฟฟ้า เอส พี พี นะส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมซึ่ง ก็ เอส พี พี จะขายไฟให้กับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเหมือนกันนะครับโดยที่สัญญาซื้อขายไฟเนี่ยนะก็ไม่เกินเก้าสิบเมกะวัตต์นะครับ ไม่เกินเก้าสิบเมกะวัตต์แต่โรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้ขนาดใหญ่กว่าเก้าสิบเมกะวัตต์ถ้ามันตั้งอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยโรงไฟฟ้ามีขนาดสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ทำสัญญาขายไฟให้กับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเก้าสิบเมกะวัตต์กำลังการผลิตที่เหลือเนี่ยสามสิบถึง หกสิบเมกะวัตต์เนี่ยก็สามารถที่จะขายให้กับโรงงานที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมได้ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยนอกจากผลิตไฟฟ้าแล้วยังยังมีการผลิตไอน้ำอีกนะครับไอน้ำที่ได้จากการกระบวนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับยังสามารถส่งจ่ายไอน้ำเนี่ยไปยังโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมได้อีกนะครับแต่ว่าโรงไฟฟ้าไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยนะคือไม่ใช่ว่า ใครก็สามารถสร้างได้นะครับคือผู้ที่จะสร้างโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยนะครับต้องต้อง ต้องมีการประกาศจากทางภาครัฐก่อนว่าทางภาครัฐเนี่ยจะกำหนดให้ รับซื้อไฟจากโรงไฟฟ้า เอส พี พี พอภาครัฐประกาศแล้วเนี่ยนะครับเอกชนถึงจึงสามารถที่จะไป สร้างโรงไฟฟ้าได้นะครับไปประมูลแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าได้เพื่อที่จะขายไฟให้กับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้า เอส พี พี อีกประเภทหนึ่งเนี่ยประเภทที่สองเนี่ยครับเป็น เอส พี พี Renewable นะครับก็คือโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่ ใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนเนี่ยในการผลิตไฟฟ้า เช่นอะไรครับ แกลบพวกเศษไม้สับหรืออะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับ ส่วนโรงไฟฟ้า เอส พี พี Cogeneration เนี่ยนะครับ ผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาตินะ ซึ่งโรงไฟฟ้า เอส พี พี Cogeneration เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อก๊าซธรรมชาติจากปตท.นะครับ จะต้องมีท่อก๊าซธรรมชาตินะครับ มาจากปตท.แล้วก็จ่ายเข้ากับโรงไฟฟ้า เอส พี พี นะ นี่เป็นโรงไฟฟ้าประเภทที่สองนะ ส่วนโรงไฟฟ้าประเภทที่สามเนี่ยนะครับ เรียกว่าโรงไฟฟ้า วี เอส พี พี Very Small Power Producer นะครับ เป็นโรง โรงไฟฟ้าขนาดเล็กมากนะครับ Very Small เนี่ยนะครับ ซึ่งโรงไฟฟ้า วี เอส พี พี เนี่ยจะทำหน้าที่ขายไฟให้กับโรงไฟ การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายนะ การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ ถ้าเรามีโรงไฟฟ้า วี เอส พี พี อยู่ในเขตนครหลวงเนี่ยนะครับ ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงดูแลเนี่ยก็มีสามจังหวัด จังหวัดอะไรบ้าง กรุงเทพนนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการนะ ถ้าเราสร้างโรงไฟฟ้าที่ วี เอส พี พี อยู่ในสามจังหวัดเนี้ยเราก็จะขายไฟให้กับ การไฟฟ้านครหลวงโดยที่สัญญาซื้อขายไฟเนี่ยนะครับ กฟน.จะรับซื้อไม่เกินสิบเมกะวัตต์นะครับ ไม่เกินสิบเมกะวัตต์ ส่วนอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดที่นอกเหนือจากกรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการเนี่ย ถ้าเราสร้างโรงไฟฟ้า วี เอส พี พี ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะขายไฟให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ แล้วก็สัญญาซื้อขายไฟเนี่ยเรียกว่า พี พี เอ หรือ Power Purchase Agreement เนี่ยนะ ก็ขนาด ไม่เกินสิบเมกะวัตต์เหมือนกันนะครับ นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่โรงไฟฟ้า วี เอส พี พี เนี่ยนะครับ เชื้อเพลิงที่ที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพลังงานหมุนเวียนนะครับ พวกไม้สับวัสดุเหลือทางการเกษตร หรือว่าน้ำเสีย หรือว่าขยะอะไรเงี้ยนะครับ พวกพลังงานต้น ต้นทางในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะเป็นพวกพลังงานหมุนเวียนนะครับ ก็จะเป็นเอามาใช้ในการผลิตไฟ ทำโรงไฟฟ้า วี เอส พี พี แต่ แต่ละโรงไฟฟ้าที่พูดถึงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะเรามีเงินสร้างโรงไฟฟ้าเราไปสร้างโรงไฟฟ้าได้เลยนะ ไม่ใช่นะครับ เราจะสร้างได้เนี่ยต่อเมื่อภาครัฐเนี่ยได้ประกาศว่าจะทำการรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแต่ละประเภทนะครับ ถ้าเราไปสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้เอง เพราะว่าถ้าเราสร้างแล้วเนี่ยภาครัฐบอกว่าไม่ได้รับซื้อเนี่ยครับ เราสร้างไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าแล้วเราจะไปขายให้ใครถูกไหม เราเราก็ขายให้กับไม่ได้ มันก็ต้องขายให้กับภาครัฐ ก็ต้องรอภาครัฐประกาศรับซื้อก่อน ไม่ใช่ว่าถึงแม้จะมีเงินสร้างโรงไฟฟ้า ก็ไปสร้างแล้วมันไม่มีคนรับซื้อนะครับ นะ นะวันนี้ก็เป็น มานำเสนอเบื้องต้นเกี่ยวกับประเภทโรงไฟฟ้าก่อนนะมี ไอ พี พี โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เรียกว่าผู้ผลิตไฟฟ้าอิสระประเภทที่สองก็คือโรงไฟฟ้าขนาดเล็กคือ เอส พี พี Small Power Producer มี เอส พี พี Cogeneration กับ เอส พี พี Renewable แล้วก็โรงไฟฟ้าประเภทที่สามก็คือ วี เอส พี พี Very Small Power Producer นะวันนี้ก็ผมก็มานำเสนอสาระดีๆเกี่ยว โรงไฟฟ้าให้ทุกคนรับทราบก่อนนะครับแล้วส่วนคลิปต่อไปแล้วเนี่ยผมจะมานำเสนอเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวเรื่องไฟฟ้าและพลังงานนะก็ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์ในเพจหรือช่อง YouTube ของ Zero Energy ให้ด้วยนะครับแล้วผมจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูเป็นประจำนะครับสวัสดีครับ